คู่นี้ในพิกัดนี่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เป็นพิกัดที่ปล่อยๆขึ้นมาเลยครับ ปกติพรมงคลก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับคู่นี้ เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งเมื่อครั้งล่าสุดนี่เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนปีที่แล้วครับ ไฟต์นั้นนี่ชายเล็ก ศิษย์พรสวรรค์เป็นฝ่ายชนะคะแนนมา มาดูสถิติ ไฟต์หลังครับ พรมงคลนี่มีชนะน็อกเพชรงามเกียรติกำพลยกสี่ครับชนะคะแนนวันชนะอบุญช่วยแล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนบางพลีน้อยเก้าสิบหกปีนังครับส่วนชายเล็กครับ สามไฟต์หลังมีแพ้น็อกเดชกมลหีมาลายยิมยกสาม แพ้คะแนนดาราเอกเกียรติกำธรครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรงามเกียรติกำพลครับ บังจูปอสมานครับขึ้นถอดมงคลให้กับชายเล็กครับ จ่าเขี้ยวปักช่องครับ มุมแดงครับพรมงคล K.T.Gym มาดูยกสามเลยครับ สถานการณ์หลังหมด สองยกแรกครับอยู่ทางด้านของชายเล็ก ห้าสี่ อายุอานามก็เยอะเลยครับชายเล็ก จังหวะฝีมือมีแข้งขวา พรมงคลนี่เข่าในเหนียวแน่น พยายามเข้าตีวงในครับจับวงในแล้วครับพรมงคล ล็อกคอเลย ชายเล็กไม่เล่นวงในด้วยครับ อยู่นอกดีกว่า วางแข้งขวา พรมงคลพยายามต่อยหมัดเปิดการ์ดครับ วางแข้งซ้ายเปิด ต่อยหมัดยังไม่โดน ชายเล็กวางขวาอีก วางแข้งขวาไปอีก เดินเข้าใน จับหงายท้องทั้งคู่ครับ วางซ้ายเปิดมีหมัดครับพรมงคลชายเล็กก็ต่อยสวนมีแข้งขวามาตีซ้ายครับพรมงคล เสียบเข้ามา ชายเล็กไม่เล่นในด้วยครับอยู่นอกดีกว่า วางแข้งขวามาพรมงคลพยายามต่อย เดินมาต่อยวงในซ้ายครับต่อยซ้าย แข้งซ้ายมาครับพรมงคล เดินมาต่อยหมัดซ้ายชายเล็กพยายามเสียบแทงขวางไว้ครับ แทงขวามาครับ วางซ้ายหลุดมาครับชายเล็กก็เตะแม่เป็นการชิงจังหวะกันครับคู่นี้ ดันไว้ครับดันไว้ชายเล็กดันไว้ วางซ้ายแล้วเข้าวงในพยายามจับล็อกคอแล้วครับพรมงคลตีเข่า ชายเล็กครับขวางขวาง ดันขวางไว้ครับชายเล็ก พรมงคลเสียบคืน วางแข้งขวา วางแข้งขวาอีกทีพรมงคลก็สวน แลกแข้งแลกเข่า หาจังหวะเตะขวาหลุดครับพรมงคลเข้าในเสียบแน่ต่อยไม่โดนชายเล็ก แล้วก็หมดยกที่สามครับ สถานการณ์หลังหมดสามยกนี่ก็อยู่ทางด้านของชายเล็กครับขยับไปอีกนิดนึงครับ สองหนึ่ง จากห้าสี่ขึ้นไปสองหนึ่งแล้วครับ มาดูยกที่สี่ของรายการครับอของคู่นี้ครับ พรมงคลก็พยายามขยับเข้าหาจะคว้าให้ได้ครับ ชายเล็กก็ ไล่แขนสู้พยายามดันออกมา พรมงคลไม่เล่นครับวงนอกครับจะเข้าวงในให้ได้ครับขวาครับตีเข่า ตีเข่า กรรมการเข้ามาแยกครับ กรรมการ ขวัญรัตนรังสีครับเป็นผู้ห้ามครับ วางขวาครับชายเล็ก พรมงคลเดินแหมโดนเตะเลยครับ ชายเล็กเสียบ ต่อยหมัดไม่ถึงครับ วางแข้งขวามาครับชายเล็ก ลีดออกมาครับชายเล็ก พรมงคลเดินวางซ้าย พยายามจับพยายามจับแม่ชายเล็กแกดัน วางแข้งขวา ตี ยังทำอะไรไม่ถนัดเลยครับ ตีเข่า ดันไว้เสียบ ขยับเข้าหาครับ ชายเล็กก็แข้งขวาโต้ไว้ครับ เป็นการชิงจังหวะกันเลยครับคู่นี้ ชายเล็กนี่ก็จะอยู่วงนอกครับพรมงคลพยายามจะเข้าในให้ได้ครับ ขยับขยับชายเล็กวางแข้งขวา แทงซ้ายเสียบเลยครับชายเล็กพรมงคลพยายามเดินหาโดนแข้งขวาดักไว้อีกถีบดัก แข้งของชายเล็กนี่ดูว่ายาวครับ เตะกวาดเตะนำไปก่อนเลยครับพรมงคลเข้าไม่ติดพยายามวางซ้ายยังไม่เต็ม หมดยกที่สี่ไปแล้วสถานการณ์ หลังหมดสี่ยกก็อย่างที่เห็นครับ เงียบแล้วครับ อยากจะร้องราคาอะไรก็ลองเลยครับ ไม่มีราคาให้เล่นเลยครับ ชายเล็กต่อขาดไปแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าจะมีพลิกหรือเปล่า ยกที่สี่คู่ที่แล้วนี่เห็นกันไปแล้วครับ เพชรเก่ง เป็นรอง ยี่สิบห้าหนึ่ง ยังพลิกชนะได้ครับคู่นี้พรมงคลพยายามจะเร่งแล้วครับ แต่ชายเล็กก็เตะขาไว้พรมงคลเตะซ้าย ชายเล็กถีบ ขยับหาพรมงคล ปล่อยหมัดแยบแยบแยบมา วางแข้งขวา แม่ต่อยหมัดหลุดไปอีกครับ เตะซ้ายครับพรมงคล ชายเล็กบอกพอไหมแตะมือครับ คุมแล้วครับชายเล็กพรมงคลเข้ามาก็ไม่ได้เลยครับ ขยับขยับครับ เดินกดดันไปเรื่อยครับดันไว้ก่อนล็อกคอครับ เดี๋ยวก็หมดห้ายกไปแบบเงียบๆกับคู่นี้คู่เอกของรายการครับ แหมพรมงคลครับไล่ไม่ทันเลยครับ ชายเล็กศิษย์พรสวรรค์แกคุมลูกเดียวครับเตะแข้งขวาไล่เตะไปเรื่อยครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับไปอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ ชายเล็กศิษย์พรสวรรค์ครับเอาชนะคะแนนพรมงคล เค ที ยิมไปครับ ก็ชนะไปด้วยคะแนนสี่สิบเจ็ดต่ออ่าสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ด สองเสียงครับแล้วก็ห้าสิบ สี่สิบเจ็ด หนึ่งเสียงเลยครับก็ถือว่าขาดลอยเลยสำหรับคู่นี้นะครับ